ใต้ผิวน้ำที่ลึกที่สุดในโลก ทะเลสาบไบคาลแห่งไซบีเรีย ไม่ได้เป็นเพียงอ่างเก็บน้ำจืดปริมาณมหาศาล แต่ยังเป็นพยานเงียบของประวัติศาสตร์ที่ถูกกลืนหายไปกับความหนาวเย็น ทะเลสาบแห่งนี้ซึ่งได้รับขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งไซบีเรีย มีความลึกถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เมตร และเป็นแหล่งน้ำจืดเก่าแก่ที่สุดในโลก ที่ก่อกำเนิดมานานกว่า ยี่สิบห้า ล้านปี มันกักเก็บน้ำจืดบริสุทธิ์ถึงหนึ่งในห้าของโลก และยังคงเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นนับพันชนิดที่ไม่มีใครเหมือน ความลึกลับของมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ความหลากหลายทางชีวภาพ แต่ยังหยั่งลึกไปถึงเรื่องราวของมนุษย์ที่พยายามเอาชนะธรรมชาติ และความโลภที่นำมาสู่โศกนาฏกรรม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ท่ามกลางเปลวเพลิงของสงครามกลางเมืองรัสเซีย กองทัพขาวที่กำลังถอยทัพ ภายใต้การนำของพลเรือเอกอเล็กซานเดอร์โคชัก พร้อมด้วยขบวนอพยพพลเรือน และทรัพย์สมบัติมหาศาล ซึ่งรวมถึงทองคำสำรองของจักรวรรดิรัสเซีย ได้ตัดสินใจข้ามผืนน้ำแข็งของทะเลสาบไบคาลอันกว้างใหญ่ นี่คือข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ ถึงความโหดร้ายของฤดูหนาวไซบีเรีย อุณหภูมิที่ลดต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง และลมพายุที่พัดโหมกระหน่ำ คราชีวิตผู้คนนับหมื่นนาย และทรัพย์สินจำนวนมากจมหายไปใต้ผืนน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ แม้จะมีการยืนยันถึงการอพยพและสูญเสียครั้งใหญ่ แต่สำหรับทองคำของโคชัก นั้นกลับยังคงเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน และตำนานเล่าขาน ที่นักสำรวจและนักสมบัติยังคงพยายามค้นหามาจนถึงทุกวันนี้ เราอาจไม่รู้ว่าทองคำนั้นจมอยู่ณจุดใด หรือแม้แต่มีอยู่จริงหรือไม่ แต่สิ่งที่ทะเลสาบไบคาลไม่ใช่เพียงแค่ครับสมบัติ หากแต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าจากความมืดมิดของประวัติศาสตร์ แล้วคุณล่ะ คิดว่าใต้ผิวน้ำอันลึกที่สุดของไบคาลซ่อนอะไรที่มีคุณค่ามากกว่าทองคำไว้บ้าง